แต่เวลาถาม ทำอะไรไปไหนหิวข้าวไหมเขาจะพูดตามนะคะอาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดนะคะเช่นนะคะ ไปไหนนะคะเราต้องมี ถ้ากรณียังตอบไม่ได้ทีแรกนะไปไหนหรอนะคะไปไหนหรอ นะคะ ลูกยังนิ่งๆอยู่ดูงงๆนะคะให้ใช้คำตอบ ไป หาพ่อหรือไปห้องน้ำ นะคะเพื่อให้เขาตอบคำถามนะคะเพื่อให้เขาเลือกตอบคำถามโดยที่เขา รู้สึกจริงๆนะคะแต่ถ้าไปหาพ่อหรือไปห้องน้ำ ยังตอบไม่ได้ไม่ชัดเจนอาจจะคำศัพท์เหล่านั้นยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ถ้าสมมุติว่าในเรื่องของการกินนะคะจะกินแอปเปิลหรือจะกินส้มล่ะลูกนะคะแอปเปิลหรือส้มนะคะแบบนี้ถ้าเขาสามารถตอบได้เลือกได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแค่เราทำซ้ำทำบ่อยๆนะคะทำให้เขาเห็นภาพให้เขาเข้าใจความหมายนั้นๆนึกออกไหมคะเห็นภาพคือของเปิดขึ้นเข้าใจความหมายนั้นๆคำถามต้องเป็นสิ่งที่เขารู้จักนะคะหรือเป็นสิ่งที่น้องสนใจ นึกออกไหม ถ้าการเรียกหรือการถามหรือสิ่งไหนที่น้องสนใจน้องจะสามารถตอบเราได้แบบฉุบฉับ ฉับไวชัดเจนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคราวนี้ในกรณีคำถามที่เราถามน้องแล้วนะคะแล้วน้อง ตอบตามหลังเราอะ ลองสลับคำซิยังตอบตามหลังอยู่ไหมก็อ้าวก็ยังตอบตามหลังอยู่อีกนะคะก็แสดงว่า ตอนนั้นอาจจะยังดูเบลอๆนะคะเบลอๆเพราะไม่ได้สนใจสิ่งนี้เลยอะไรประมาณนี้หรือเบลอๆเพราะเอ๊ะไม่เข้าใจคำนี้ หรือเบลอๆเพราะอะไรนะคะให้เราสังเกตดูนะคะแล้วก็เราก็จะแบบ เราก็ นั่งลงไปนะคะการที่จะสอนลูกนะแล้วก็ทำให้เขาสนใจได้มากขึ้นตัวเรานั่งลงไปอยู่ในระดับสายตาที่มองหน้ามองตาเห็นปากเราชัดเจนนะคะ ถ้าเขาตอบผิดก็ทวนคำถามทวนคำตอบให้ใหม่นะคะทวนคำตอบให้ใหม่ย้ำกับความรู้สึกนั้นๆใช่ไหมคะอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็จะอ๋อตอบได้ว่าเขาจะต้องตอบแบบนี้ที่สำคัญไปกว่านั้นคืออะไรคะ ทำซ้ำค่ะทำซ้ำทำบ่อยๆสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ หาสิ่งที่ชอบ สิ่งที่สนุกอะมาเป็นตัวกระตุ้นทำให้เขาอยากเรียนรู้เนาะแล้วก็อยากแบบอ๋อเข้าใจแล้วอ๋ออันเนี้ยอยากถามเพราะว่ามันสนุกมันชอบอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับบ้านไหนที่ลูกพูดช้านะคะ ครูแหม่มยังมีอีบุ๊กไว้ให้บริการค่ะ ในอีบุ๊กจะมีหัวข้อสำคัญตั้งแต่ทำไมลูกไม่สบตาทำไมลูกถึงเป่าลมไม่ได้นะคะ วิธีการแก้ไขวิธีการกระตุ้นที่จะให้ลูกพูดได้ ลูกจะสนใจเราและเล่นกับเรายังไง เราจะเข้าหาลูกยังไง ในอีบุ๊กเล่มนั้นมีคำตอบให้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจวิธีการนะคะ การเล่นกับลูก การสอนลูกของเราจะง่ายขึ้น และลูกก็อยากทำตาม บ้านไหนดูผ่าน TikTok นะคะ ให้คลิกที่ลิงก์ด้านบนของโปรไฟล์ได้เลยค่ะ บ้านไหนที่ดูผ่าน YouTube คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ตรง description นะคะ จะมีลิงก์ไปที่ Facebook หรือ Line แอดได้เลย อย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ